นายกบ้านทุ่มรุกแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานอเนกประสงค์หน้าวัดโพกลางบ้านทุ่ม นางธิติรัตน์อุดมวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่ม เป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการทำความสะอาดและลอกท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่ตำบลบ้านทุ่ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่ม สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาลเมืองบ้านทุ่มหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ประธานอสมทุกหมู่บ้านเข้าร่วมงาน นางธิติรัตน์กล่าวว่าในปัจจุบันปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูฝนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านทุ่ม เป็นปัญหาที่สำคัญ เนื่องจากการถมที่ดินเพื่อปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย ทำให้ขวางทิศทางการไหลของน้ำไม่เป็นไปตามธรรมชาติ โครงการทำความสะอาดและลอกท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่ตำบลบ้านทุ่มครั้งนี้ เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง การอุดตันขยะในท่อระบายน้ำและกำจัดเศษขยะมูลฝอย ดินโคลนต่างๆออกจากท่อระบายน้ำเพื่อเปิดทางระบายน้ำให้น้ำไหลสะดวก เพิ่มประสิทธิภาพของการระบายน้ำในช่วงหน้าฝน ป้องกันปัญหาน้ำเน่าเสีย และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่เป็นสาเหตุของโรคไข้เลือดออกอีกด้วย มีพื้นที่ดำเนินการ เก้า หมู่บ้าน ยี่สิบเก้า เส้นทาง ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านทุ่ม งบประมาณที่ใช้กว่า สองแสน บาท โครงการนี้ใช้แรงงานราชทัณฑ์มาดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำภายในพื้นที่กว่า สามสิบ คน ทีมข่าว KKnews รายงาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฐิติรัตน์อุดมวัฒน์ นายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่มนะคะ วันนี้ก็จะเป็นโครงการทำความสะอาดและลอกท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่ตำบลบ้านทุ่มทั้ง สิบแปด หมู่บ้านนะคะ ก็เนื่องจากว่าท่อระบายน้ำของเรามีการอุดตันเป็นจำนวนมากนะคะทำให้เมื่อเวลาฝนตกมาเนี่ยทำให้น้ำรอระบายเนี่ยระยะเวลานานนะคะก็เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ ก็เลยเอ่อขอความอนุเคราะห์จากกรมราชทัณฑ์นะคะ เพื่อจะให้นักโทษนะคะ เพื่อมาลอกท่อในในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะ ก็ได้รับความตอบรับและได้เป็นการแก้ปัญหาของชาวบ้านได้อย่างดียิ่งนะคะ ก็ปีนี้ก็ได้ทำการเอ่อทำโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้การลอกท่อระบายน้ำให้เป็นไปตามระบบนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่งจากกรมราชทัณฑ์ค่ะ ก็ปีนี้ก็เหลืออีก สิบสี่ เส้นทางนะคะ เก้า หมู่บ้านที่ยังลอกลอกไม่ทั่วถึง ก็ปีนี้ก็ทำได้ทั่วถึงแล้วค่ะ ค่ะก็ในการนี้ก็ขอขอบคุณกรมราชทัณฑ์นะคะเรือนจำกลางขอนแก่นนะคะที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้นำฝ่ายปกครองทุกท่านเพราะเมื่อปีที่แล้วผู้นำฝ่ายปกครองก็ได้นำอาหารมาเลี้ยงนักโทษนะคะที่มาลอกท่อให้นะคะทุกวันนะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงรวมทั้งแม่แม่อสมและประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงในการลอกท่อนะคะก็ได้นำอาหารเครื่องดื่มมาช่วย เพื่อเป็นการ ให้ความช่วยเหลือนักโทษที่มาลอกท่อนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ในความ อนุเคราะห์ในครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ